กระดานยังไม่พอตัวแล้ว
น้องเปลว พี่มาแล้วจ้าเปลวพยีจ๋า รอพี่ รอพี่อยู่หรือเปล่าจ้าน้องเปลวพยี ทำไมมึนขนาดนี้เนี่ย น้องเปลวเปลวพยี ก็ก็ก็ เปลว เปิดประตูเข้าไปเลยนะเปลวพยี ปิดก่อนมีคนแอบดู
เฮ้ย ไปเปิดประตูได้มีคนมาเคาะ เราอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างใน มึงไม่เข้าไปอ่ะ ทำไม ปิดตะปู ปิดประตู
พี่ พี่คนสวยอะ น้องเปลว
เหรอ
โอ้โหปิดไฟมืดเลยอะ
เหรอเหรอ
เปลวพยี
เหรอ
เดี๋ยว
เหรอ
ให้พี่ขึ้นไปถูกไหมเนี่ย บันไดอยู่ไหนอะ นั่ง
เหรอเหรอเหรอ
นั่นไงน้องเปลวพยีนอนอยู่บนนั้น
เหรอ
พี่จะขึ้นไปหานะจ๊ะเปลวพยีจ๋า
กูข้างล่างเสียวขนาดนั้น เหรอ เหรอ
โอ้ย
หลังนี้กูดูแล้ว ต้องจ่อลงดู
โอ้ย
โอ้ โอ้ แป๊บเดียวเอง
อืม
ฝันเห็นเลขแล้ววะ
ฝันเป็นเลขเหรอ
โอ้โหช้าไปนิดเดียวเองนะเนี่ย ศูนย์เก้า
เห็นเลขอะไรวะศูนย์เก้า
มันถูกหวยนะเว้ย
ช้าไปนิดเดียว มึงเป็นอะไร เฮ้ย มึงขำเลย
มึงเมาแล้วชอบขำ
เบาๆกูเจาะรูแล้ว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูฝ่าบาทหน่อย
ขอดูขอขอแม่ขอดูข้างใน โอ้ มึงไปหาเกงยีนให้เจ๊ก็ใส่ไหม
มึงเห็นได้ไงผ่านเขาอยู่ในห้อง กูยังไม่ได้เจาะรูใจเย็นดิ เบาๆ
โอ้โหเจ๊เอาผมไปที่อื่นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาผมไปไว้ตรงอื่นเถอะ มองแล้วมันไม่งาม นี่แล้วหุบด้วยหุบด้วย หุบหุบ
หุบอะไรอะหุบปาก
หุบขา
เฮ้ย เห็นหวยอีกแล้วเมื่อกี้
หวยอะไร
มันคนละเลขว่ะ เมื่อกี้เห็นอีกเลขนี้เห็นอีกเลขแก
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์
เป็นเห็นเลขตรงไหนวะ
แสดงว่าเจ๊แกหูไม่ดีจริงๆนะ
ทำไม
ศรรามน่าจะบอกศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วเจ๊ไปบอกศูนย์เก้าศูนย์อะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เขาฝันสองเที่ยวไงเดี๋ยวกูเจาะรูแป๊บนึง
เร็วๆนะกูเอาไม่ไหวแล้ว
เอาพี่ดาบ้านดอนมาไง
เรื่องนี้ ตื่นขึ้นมาคุยกับพี่ก่อนเลย เอ้ย ตื่น น้องเปลวพี่จ๋า พี่มาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะให้เธอมาใกล้
นี่เขาคุยหรือเขาร้องเพลงให้เปลวฟัง
ๆเฮ้ย ลุกขึ้นมา พี่ พี่ขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะ แต่พี่เกิดมาพี่ไม่เคยมีความรักเลยนะจ๊ะเปลวขยีแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจจะมาบอกรักเปลวขยีเป็นครั้งแรกเลยยังไงก็ พี่ขอจับ เปลวขยีหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ยเป็นบุญตาจริงๆจะจับแล้ว โอ้โหพวกคุณทำมือน่ากลัวจัง เอาแล้ว
อืม
จะจับไม่จับ
เอามา
จะจับไม่จับ จับสิ จับเลย จับเถอะนะ
อืม
จับเลย จะจับ
มา จับได้แล้ว เอขึ้นมาจ้ะอืม
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่จับ ไม่จับแค่
เปลวขยีจ๋า
จะเป็นเมื่อไหร่วะเนี่ย
พี่ ขอกอดน้องเปลวขยีหน่อยได้ไหมจ๊ะ อืม
กูเป็นแบบ
ได้ไหม
เขาจะทำอะไรกันเนี่ย
พี่ขอกอดหน่อยนะ อืม ยักหน้าด้วย ได้ไหมอืม ได้ใช่ไหมงั้นพี่กอดเลยพี่นับหนึ่งถึงสามพี่กอดเลยนะหนึ่งสอง
จะก่อนแล้วจะก่อนแล้ว
สา มไม่พี่กอดเลย อ้าว
เฮ้ยมึง มึงส่งลายหนังให้ฝ่าบาทดูดิ
ไม่มีเน็ต
โอ้ยเบล
มันก็เติมดิ
เขินพี่ทำไมอะลุกขึ้นมาก่อนแค่กอดนิดเดียวเอง อืม
ขอขอดูมั่งไหม
แค่กอดอย่างนี้นะ
ขอ ขอดูมั่ง ขอดู
เนี่ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ขอขอดู
เบล
ดูมั่งไหม
กูจะพูดแล้วหรือกูรู้อยู่
ขอดูใหม่มั่งไหม
ขมิบปากไว้
กูเจาะรูใหม่
มึงจะเจาะรูไหนมึงก็เจาะไปกูจองรูนี้
เฮ้ย
ไง
เหมือนมาเจาะรูห้องน้ำเขาแล้วอะ
อะไรวะ
เห็นเหมือนขี้เลย ไม่เอ้ยเจาะยังไงเขากลัวนะ
ทำไมอ่ะ
มีระฆังบังด้วย
มึงก็เจาะรูดิรูดูดีๆดิ
เอ้ยโอ้โห เฮ้ย
อ่ะ
แต่รุ่นนี้มี มีบอกเลขด้วยนะ
มึงเห็นเลขด้วยเหรอ
ใช่เห็นเลขเลย
เลขอะไร
มีมีศูนย์ตัวเดียวอ่ะ
หายกูทองแดงไอ้เนี่ย
ศูนย์ตัวเดียว
ไปเจาะรูอื่น
เบลลุกขึ้นมาจ้ะเดี๋ยวพี่ขอนี่หน่อยไม่ต้องอายหรอกในที่นี้มี มีแค่เราสองคนเท่านั้น มีเราแค่สองคน ไม่มีใครรู้แน่นอน ไม่ก่อนใช่ไหมถ้างั้นพี่ขอ จูบก็แล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่ายัง หุ่นเหรอ พี่ขอจูบหน่อยนะจ๊ะ ลุกขึ้นมาจากเบลยี <laughs> ไม่ต้องเขินหรอก นั่งดีๆนั่งดีๆทำดีๆทำดีๆอืม เอเนจีเอเนจีหน่อย นั่งดีๆนะพี่รับเลยนะ ขอจูบนะจ๊ะ
มึงดูดิใครนั่งจะตกเตียงก่อนกันเนี่ย
หนึ่ง สอง สามนี่ไม่ถูกเลย
หายเป็นกูกูอาบน้ำหลายเที่ยวแล้วนะ
เปลวขยี อย่าแกล้งเลยลุกขึ้นมาสิเปลวขยี ลุกขึ้นมาคุยกับพี่ก่อนดีๆเปลวขยี ลุกขึ้นมาเร็ว เปลวขยี เปลวขยีตายแล้ว เปลวขยีอย่าแกล้งพี่นะพี่รู้ว่าเธอแกล้งฉัน เธอคิดว่าจะทำแบบนี้เนี่ยเธอจะ รอดพ้นฉันไปได้เหรอ <laughs> เธอคิดผิดแล้วเปลวขยี เพราะฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะแต่งงานกับเธอเปลวขยีและฉันก็เลือกเธอ มาเป็นคู่ฉัน เพราะฉะนั้น ถ้าเธอไม่รู้มาคุยกับฉันดีๆฉันชัยสุริยะ ก็จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอแน่ๆเปลวขยี
มันจะโวยเฉียดโมะไปนิดเดียว
เธอทำแบบนี้ทำไม เธอทำแบบนี้ทำไม เปลวขยี ฮะ นี่เธอคิดจะฆ่าฉันเหรอ เธอไม่รักฉันเหรอเปลวขยี
รอด้วย ไม่หักแล้วไม่รอเลย
ฉันต้องเป็นคนที่ถามเธอซะมากกว่า
เธอทำแบบนี้ทำไม
ว่าเธอจับฉันมาทำไม เธอจับฉันมาทำไม
เปลวขยี
ฉันต้องการอะไร
นี่ฉันทำถึงขนาดนี้แล้วนะ เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าฉันต้องการอะไร ฉันรักเธอไงเปลวขยีฉันถึงทำแบบนี้ ฉันถึงจับเธอมา ก็เพราะว่าฉันรักเธอ
ปล่อยนะ
นะเธอ เธอจะเป็นขยี เธอบอกมาสิว่าเธอรักฉันหรือเปล่า
ไม่
ฮะเธอรักฉันหรือเปล่า
ไม่
เธอรักฉันหรือเปล่าเธอบอกฉันมาสิ
ฉันไม่เคยรักคนอย่างเธอ ฉันไม่เคยรักเธอ ฉันเกลียดเธอ เธอได้ยินไหม ฉันเกลียดเธอ
คำว่าเกลียดสองคำว่าเกลียด ฮะ เกลียดมากอ่ะ
เข้ามา
เกลียดมากนะเหรอ
ปล่อย
ทำดีๆนะไม่ชอบใช่ไหม ฉันเอาความรักมาหยิบยื่นให้เธอ เธอไม่ชอบฉันให้เกียรติดี ได้ ถ้าเกลียดมากนะ อยากลองดี เดี๋ยวจะจัดให้
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ อีกชัยสุริยะ
แม่ตา
เจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งกู
ปล่อยฉันนะ
จับตัวเปลวขยี
อยากจะทำอะไรฉัน
จับไปขังไว้ที่หอคอย ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำจับมันไปขังเอาไว้
ไม่นะ
จนกว่าเปลวขยีจะใจอ่อน ยอมบอกรักอุทัยสุริยะ
อีชัยสุริยะ
จับไป ไป
คนเลว ปล่อยนะ